สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับตัวดักฝุ่นนะครับของ Milwaukee นะครับ ซึ่งหัวดักฝุ่นรุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้ได้กับ อุปกรณ์นะครับ หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น สว่านโรตารี่ไขควงหรืออะไรก็ตามนะครับที่ลักษณะคล้ายๆเป็นสว่านนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผม ผมไม่มีสว่านนะครับก็เลยว่าเอาไขควงมา เป็นตัวอย่างในการใช้งานให้ดูนะครับก็เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะตัวหัวดักฝุ่นมาก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ออกมานะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่สามชิ้นนะครับที่ ในกล่องเขาให้มานะครับ ก็คือตัวฐานนะครับแล้วก็ตัว ท่อเก็บฝุ่นนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุด ยางรัดนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะฮะก็คือว่าหลักๆแล้ว อันนี้คือต้องประกอบด้วยกันนะครับ ก็ การประกอบนะครับก็คือ หมุนตัวลูกศรตัวนี้นะครับชี้ให้มาอยู่ในตำแหน่งล็อกนะครับ ก็ทำการสวมลงไปอย่างนี้นะครับ สวมด้านข้างก่อนนะครับแล้วก็ให้หมุนไปในตำแหน่งล็อกนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้ใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับก็คือไม่ว่าด้านด้านหัวด้านท้ายเนี่ยเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนกันนะครับมีลูกศรทั้งสองข้างนะครับ ก็ ใส่ อันนี้นะครับ หมุนให้ตรงล็อกนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ สมมุติว่านี่เป็นสว่านเจาะปูนนะครับผมจะใช้งานเจาะปูนนะครับเราก็แค่เพียงเอาตัว ตัวนี้นะฮะ เสียบเข้าไปตัวตัวนี้เป็นตัวสว่านดอกสว่านนะครับเสียบเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปในรูเสร็จแล้วเราก็ ใช้ตัว ยางรัดที่เขาให้มานะครับ มาใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าตัวตุ่มๆตรงนี้นะเป็นตัวล็อกนะครับไม่ให้หลุดนะครับก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ดึงมานะครับ มันก็จะ ล็อกกับตัวนี้ชิ้นนี้นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาอ้อมด้านหลังมาตรงมือจับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเกี่ยวล็อกกับตัว อีกด้านอีกฝั่งหนึ่งของตัวดักฝุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับผม แล้วหลักการทำงานนะครับก็คือว่าเอ่อ เนี่ยนะครับวิธีเจาะนะครับก็คือว่าเวลาสมมุติว่าตรงนี้เป็นผนังนะครับเราก็ต้อง กดตัวดอกสว่านนะฮะให้โผล่มาก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปอยู่ในตำแหน่งที่เราจะเจาะนะครับเสร็จแล้วพอเราได้ตำแหน่งที่เจาะปุ๊บเนี่ย สมมติเราเอาไปชนกับผนังนะครับแล้วถึงเราจะ ค่อยปล่อยตัวนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเจาะนะครับ ฝุ่นก็จะถูกเก็บไว้อยู่ด้านในนี้นะครับ แล้ว หรือถ้ามีถ้าเรามีเครื่องดูดฝุ่นนะครับเราก็สามารถเอาเครื่องดูดฝุ่นนะครับมาต่อกับช่องนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า ภายในเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับ ตัว ตัวช่องตัวนี้นะครับมันมันเชื่อมต่อมาถึงรูฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเครื่องดูดฝุ่นนะครับเราก็สามารถ ดูดฝุ่นจากตรงนี้นะครับเข้าออกเพื่อไปยังเครื่องดูดฝุ่นได้เลยนะครับ ก็สะดวกนะครับหรือถ้าใครไม่มีเครื่องดูดฝุ่นอยากแค่เก็บฝุ่นไว้ในนี้อย่างเดียวเราก็เอาตัวฝาตัวนี้อุดไว้ก็ได้นะครับยางเป็นยางที่อยู่ในชุดสายนะครับอุดไว้นะครับ เราก็พอเจาะเสร็จปุ๊บเราก็เอาฝุ่นที่อยู่ภายในไปเททิ้งถังขยะนะครับ ก็สะดวกนะครับแล้วก็ ง่ายต่อการใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะครับเราเจาะเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมากวาดพื้นกวาดอะไรนะครับแล้วอีกอย่างถ้าเราเจาะบนฝ้านะครับ ฝุ่นก็จะไม่กระเด็นเข้าตานะครับก็จะทำให้เรา ทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วราคาก็ประหยัดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ชิ้นนี้ยางตรงตัวนี้เสียนะครับขาดนะครับเราก็เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้นะครับคือมีแยกขายเฉพาะไอตัวชุดนี้นะครับหรือใครจะ ดี ไอ วาย ทำเองก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นแค่พลาสติกนะครับยืดหยุ่นได้นะครับพับเก็บอย่างนี้ได้ ขนาดของตัวนี้นะครับก็คือเอ่อ เดี๋ยวผมวัด ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ไดมิเตอร์นะครับ รูในนะครับอยู่ที่หกเซนครึ่งนะครับหกสิบห้ามิลนะครับความยาวนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ หัวท้ายนะครับสิบแปดเซนครึ่งนะครับ ยาวสุดนะครับ แล้ว ตัวนี้นะครับตัวฐาน ไดมิเตอร์ของรูตรงนี้นะครับอยู่ที่ สิบมิลครับก็ถ้า diameter ไม่เกินดอกสว่านนะครับไม่เกินสิบมิลก็สามารถใส่ได้หมดนะครับผม ส่วน ปากท่อตรงที่ใส่ตัว หัวดูดฝุ่นนะครับอยู่ที่สามเซนครึ่งนะครับรูในตรงนี้สามเซนครึ่งนะครับก็ใส่ได้คิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ อของยี่ห้ออื่นก็น่าจะใส่กันได้นะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานหัวดักฝุ่นนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนนะครับสอบถามมานะครับว่า วิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ตรงไอตัวนี้สามารถใช้กับ สว่านรุ่นนี้รุ่นนั้นได้หรือเปล่านะครับก็วันนี้ผมเลยมาทำคลิปให้ชมนะครับว่าสามารถใส่ได้กันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านไขควง หรือยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Milwaukee ก็ใช้ได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่หลักการง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็สอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าถ้ามีเครื่องมือใหม่ๆอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ